เฉลิมชัย เคลียร์ทุกฝ่าย หารือนายก จบไฟเขียว โครงการประกันรายได้ชาวสวนยาง หนึ่งจุดแปด ล้านราย ทั้งบัตรสีเขียว บัตรสีชมพู ชาวสวนยางมีเฮ ส่งท้ายปี เริ่มโอนเงินส่วนต่าง สัปดาห์หน้า กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวน ชาวไร่ ชาวนา และท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตร พบกันคลิปนี้กระผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง หนึ่งจุดแปด ล้านรายมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ วันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอลงกรณ์พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยว่า ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สอง จำนวนเกษตรกรชาวสวนยาง หนึ่งจุดแปด ล้านราย โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะดำเนินการจ่ายเงินส่วนต่างราคายางเป็นระยะเวลาทั้งหมด หก เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่การยางแห่งประเทศไทย และธกส.ยังไม่สามารถโอนเงินส่วนต่างครั้งที่หนึ่งได้ภายในเดือนพฤศจิกายนตามกำหนดเวลา เนื่องจากสำนักงบประมาณติดขัด ประเด็นเรื่องเกษตรกรชาวสวนยางกลุ่มบัตรสีชมพู ล่าสุดนะครับ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้หารือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจนเป็นที่ยุติให้ดำเนินการเช่นเดียวกับโครงการประกันรายได้ระยะที่หนึ่งคือ เกษตรกรชาวสวนยางทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพู ที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.และผ่านการตรวจสอบ รับรองเรียบร้อยจะได้เข้าร่วมโครงการประกันรายได้ระยะที่สองทุกคน โดยนายกรัฐมนตรีได้แจ้งผลการหารือต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้หนึ่งธค.
และให้กยท มีหนังสือประสานไปยังสำนักงบประมาณ เพื่อสามารถจ่ายเงินส่วนต่างให้เกษตรกรชาวสวนยางต่อไป โดยกยท จะมีหนังสือถึงสำนักงบประมาณภายในสัปดาห์นี้ พร้อมกับส่งรายชื่อเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ขึ้นทะเบียน ผ่านการตรวจสอบแล้วให้กับธกสชุดแรก โดยพร้อมโอนเงินส่วนต่างครั้งที่หนึ่งภายในสัปดาห์หน้า ถือเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จากรัฐบาล และในเดือนแรก ขออภัยครับในเดือนมกราคมปีหน้าก็จะโอนจ่ายสำหรับงวดต่อไป จนครบหกงวดหกเดือนตามกรอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สอง สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเป็นมาตรการเพื่อช่วยเหลือ เกษตรกรชาวสวนยาง ในการประกันความเสี่ยงด้านรายได้ในภาวะที่ราคายางมีความผันผวน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อน ของเกษตรกรชาวสวนยาง ในกรณีที่ราคายางตกต่ำ ในช่วงวิกฤต การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อเพิ่มรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง มีเป้าหมายช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย และแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทยจำนวน หนึ่งจุดแปด ล้านราย ทั้งเกษตรกรชาวสวนยางและคนกรีดยาง โดยมีหลักเกณฑ์และข้อกำหนดดังต่อไปนี้ ราคายางที่ใช้ประกันรายได้แต่ละชนิด บาทต่อกิโลกรัมนะครับ หนึ่ง ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม สอง น้ำยางสด ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม สาม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมชาวสวนยางทุกๆท่านโชคดีมีเงินใช้ตลอดปีและตลอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ